เวลา 15:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย จัดตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เพื่อให้ทหารกองประจำการที่มีความสนใจด้านการเกษตร เรียนรู้การปลูกผักปลอดภัย โดยจัดกำลังพลไปอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ จังหวัดเชียงราย มีหน่วยที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี 3 หน่วยได้แก่มณฑลทหารบกที่ 28 มีโครงการต่างๆ เช่น โครงการทดลองเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองพระราชทาน เช่น ไก่พันธุ์ประดู่หางดำ เป็นที่นิยมของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการทดลองปลูกพืชสมุนไพรเพื่อช่วยเหลือประชาชน เป็นการทดลองปลูกผักที่ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ 15 ชนิด อาทิ บวบเหลี่ยม พริกจินดา และฟ้าทลายโจร โครงการทดลองเลี้ยงเป็ดไข่บางปะกงพระราชทาน การเลี้ยงแหนแดงแบบบ่อขุด สามารถทดแทนหรือลดการใช้ปุ๋ยไนโตรเจน เพิ่มอินทรียวัตถุให้แก่ดิน และเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับเลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องจำพวกวัว ควาย แพะ รวมทั้งหมู เป็ด ไก่ และปลา โครงการทดลองเลี้ยงกบพันธุ์พระราชทานในบ่อซีเมนต์เลียนแบบธรรมชาติเป็นที่ต้องการของตลาดสูง จำหน่ายได้ตั้งแต่ลูกอ๊อดจนถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นอกจากนี้มีการเลี้ยงอึ่งปากขวด อึ่งเผาและเลี้ยงปูนาจัดเป็นแหล่งอาหารโปรตีนราคาถูกหาง่ายนำมาประกอบอาหารได้หลายชนิด โครงการลองเลี้ยงไส้เดือนในวงบ่อปูนซีเมนต์เพื่อเผยแพร่ความรู้ การกำจัดขยะอินทรีย์ผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน แก่ผู้สนใจเพื่อใช้ในครัวเรือนและจำหน่าย โครงการทดลองเพาะถั่วงอกถ่ายทอดให้กับทหารกองประจำการกำลังพลและประชาชน เพื่อบริโภคในครัวเรือน หรือนำไปประกอบอาชีพ ปัจจุบันสามารถเพาะถั่วงอกได้ 9 กิโลกรัมต่อวัน จำหน่ายได้กิโลกรัมละ 20 บาท และโครงการทดลองปลูกผักเชียงดาวเพื่อทดลองใช้กับผู้ป่วยเบาหวาน โดยโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักมีแผนจะนำมาผลิตเป็นชาผักเชียงดาวสำหรับผู้ป่วยที่ควบคุมเรื่องน้ำตาลไม่ได้ ทั้งนี้กรมชลประทานและสำนักงานกปร.จัดหาน้ำให้โครงการ โดยขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยน้อยให้มีความจุเพิ่มขึ้นเป็น 117,677 ลูกบาศก์เมตร จากเดิม 92,700 ลูกบาศก์เมตร พร้อมจัดหาถังพักน้ำชั่วคราว สร้างสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และระบบกระจายสำหรับดำเนินกิจกรรมของโครงการได้เพียงพอตลอดทั้งปี รวมทั้งพื้นที่รอบๆได้ประโยชน์ด้วย กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และนำผลผลิตไปแจกจ่ายให้กำลังพลและครอบครัว รวมทั้งประชาชนในพื้นที่โดยจะนำไปขยายผลและบริโภคสะสมสำรองไว้แจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนในยามประสบภัยพิบัติ มีกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการทดลองเลี้ยงสัตว์ปีกพระราชทาน เริ่มเมื่อเดือนกรกฎาคม 2565 ได้รับพระราชทานไก่ประดู่หางดำ 16 ตัว ไก่เหลืองหางขาว 8 ตัว และเป็ดเทศกบินบุรี 12 ตัว มีเป้าหมายในการผลิตลูกไก่ทั้ง2สายพันธุ์และเป็ดประมาณ 150 ตัวต่อปี โครงการปลูกพืชสมุนไพรไล่แมลง โดยปลูกต้นหางไหลแดง ต้นกระชาย และต้นสะเดา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำปุ๋ยอินทรีย์ โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันซึ่งขยายสู่ชุมชน การขยายผลเข้าสู่โรงเรียนบ้านเลยวังสายจังหวัดเลย และครอบครัวกำลังพลภายในค่ายจำนวน 12 ครัวเรือน และในเดือนตุลาคม 2565 จะทดลองปลูกผักเมืองหนาว เพื่อทดสอบความเสถียรพันธุ์ผัก คัดเลือกชนิดพันธุ์ผักที่เติบโตได้ดีกับสภาพดินและอากาศ เพื่อให้เป็นศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักเมืองหนาวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนในพื้นที่ภาคอีสานเหนือ